จะเปิดคลิปนี้ด้วยคำว่ามะเขือนะครับ Start with tomato นะครับ มะเขือนะครับ มะเขือมีหลายชนิดเนาะ ตรงนี้มีมะเขือ <coughs> ลูกเล็กก็มี อันนี้มะเขือสีเหลืองลูกใหญ่ มะเขือสีเหลืองลูกใหญ่มาก อันนี้สีเขียวนะครับ สีเขียว มะเขือสีเขียว ดอกก็สวยดีนะครับ ดอกมะเขือสีม่วงสวยดี ดอกมะเขือ เวลาไหว้ครูเนาะ เอาไปไหว้ครูเนาะ ดูดิ ลูกใหญ่มากเลยนะ ต้นนิดเดียวแต่ลูกใหญ่มากดูดิ นี่ก็เหมือนกัน ปลูกตามมีตามเกิดนะครับ ลูกใหญ่มากจริงๆ ดอกสีม่วงก็มี อันนี้ดอกสีขาว มะเขือลูกเล็กนี่ดอกสีขาวดูดิ อันนี้เท่าหัวนิ้วโป้งเลยนะ แต่อันนั้นครึ่งฝ่ามือ มะเขือ มะเขือ เป็นสวนสัมปปิตามมีตามเกิดแต่เป็นมิกซ์นะครับ เป็นมะเขือหลายชนิด 1 2 3 4 รู้สึกจะมี4ชนิด 5ชนิดอยู่ในนี้นะครับ มี5ชนิดอยู่ในนี้ อันนี้ขนาดกำลังดี ก็จะไปเห็นมะเขือตอนนี้ดูพริกก่อนแล้วกัน มีอีกอันนึง มีอีกอันนึง อันนี้ก็สวยดีเนาะ จะเป็นทรงรีสีม่วง ทรงรีสีม่วง มะเขือสีม่วง ไม่ใช่มะเขือยาวเนาะ ไม่ใช่มะเขือที่ถึงกับยาว นี่เป็นทรงรีสีม่วงนะ ไปดูต้นนี้ ต้นนี้ โอ้ ต้นนี้จะเป็นทรงกลมนะครับ เป็นทรงกลม เป็นทรงกลมใหญ่ ดูดิ อันนี้ดอกสีม่วง ดอกสีม่วงสวย มะเขือ สีม่วงสวย ดกเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้สวยดีเดะ อันนี้สวยสีม่วง ทำอะไรกินดีเนาะมะเขือนี่ ผัดเหรอ ผัดใส่หมูสับงี้เหรอ ใช่ไหม ชอบความเป็นหลากหลายเนาะ หลากหลาย หลากหลาย ดูหมอกนะครับ อันนี้เช้าอยู่นะ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ8โมง ดูหมอก ดูหมอก เห็นไหม เห็นน้ำค้างไหม เรียกว่าน้ำ ไม่ใช่หมอก เรียกว่าน้ำค้างเนาะ เห็นน้ำค้างที่ใบไหมครับ น้ำค้างที่ใบไหม ที่ปากช่องอากาศกลางคืนจะเย็นนะครับ เห็นน้ำค้างที่ใบไหมครับ เป็นมีขนแล้วก็มีน้ำค้างเกาะที่ใบนะครับเนาะ นี่ก็คือมะเขือเนาะ มะเขือ หลายชนิด หลายชนิดหลายพันธุ์จริงๆ นะ เมืองไทยอุดมสมบูรณ์นะครับ ชอบไหม ก้านใบสีม่วง ดอกสีม่วง ลูกก็ออกมาสีม่วง มันก็สัมพันธ์กันดีเนาะ มันก็สัมพันธ์กันดีในความเป็นม่วง ได้ยินเสียงนกร้องไหมครับ ในสวนเสียงนกร้อง เสียงนกร้อง ภารกิจ เสียงธรรมชาติ วิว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  เสียงรถไถของชาวเกษตรกร จากไร่ข้างๆเนาะ ไร่ข้างๆเขาทำไร่เชิงเดี่ยวนะครับ จะเป็นไร่ข้าวโพด ข้างๆจะเป็นไร่ข้าวโพดแล้วก็ไร่มันสำปะหลังเนาะ ส่วนบ้านเราจะเป็นสวนผลไม้สัมปะปิ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็สวนผักให้กินเนาะ ความต่างที่เหมือน ความเหมือนที่ต่าง ที่เรียนชอบความเป็นสีม่วงของใบ ดอกนะครับ ใบดอกแล้วก็ลูกของเขา ม่วงยังสวยงามเห็นปะนะ เสียงนกร้อง เสียงนกร้อง โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ให้กำลังใจชาวบ้านผู้บ่าวไทบ้านที่แดนบ้านทุ่งเนาะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ